สวัสดีครับผม เดี๋ยวเอ่อ มื้อนี้พามาพิสูจน์ครับ พิสูจน์บักฝรั่งครับผม ดูครับโมปลูกพร้อมกัน ยางสวยเลยปลูกพร้อมกัน อันนี้ ไม่ตายแต่ไม่โต ได้ไปมองรากครับมันเป็นยังไง คือบอไปบอมา ไม่ตายแต่ไม่โต อันนี้เป็น เสียบยอดครับ ต้นเสียบยอด เป็นยังไง ไม่ตายแต่ไม่โต อะไรก็ น้องนี่ครับ พิสูจน์มั้งเลยเป็นยังไง ต้นเสียบยอดครับผม ไม่ตายแต่ไม่โต เหมือนครับเป็นจังไดคือว่าตาย แต่ไม่โต นะครับลุ้นครับผม หนึ่งสองสาม แป๊ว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  นี่ครับ รากปม รากปมครับผม รากปมไม่ตายแต่ไม่โต นี่คือต้นเสียบยอดครับผมก็บ่ได้เป็นหมดทุกต้นครับตามมันก็ มันก็จะมี ติดมามั่งครับ ผมปลูกห้าต้นครับ เป็นสอง อันนี้คือหนึ่งในสองครับ ของแถม ของแถมของต้น เสียบยอดครับ แต่กับ วัดดวงเอาแล้วครับไม่ได้ไม่ได้เป็นหมดทุกต้น ไม่ตายแต่ไม่โต นี่แหละครับ เอ่อ มาที่นี่ที่มีการทดลองนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดรากออกหมดเลยแล้วก็ลงไปฝังใหม่ ตัดรากที่มัน ปุ่มๆออกนะครับเพราะว่า มีอ่า ต้นหนึ่งครับผมเฮ็ดไว้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวพาไปชมใหม่ ต้นก้อนหน้านี้ก็เป็นอาการแบบเดียวกันแล้วครับแต่ว่าผมก็ ตัดรากออกหมดเลยนี่ครับปลูกพร้อมกัน แตกยอดก็แตกสวย นี่ครับ ผม ขุดขึ้นมาแล้วก็แล้วก็ตัดรากออกมาเลยครับนี่ครับ ยอดครับ กำลังแตก นี่ฮะ เหลืออยู่ใบเดียว นี่ครับ ยอดกำลังแตก คือผมถอนขึ้นมาแล้วก็ตัดรากที่มันเป็น รากปมนะครับตัดออกหมดเลยเหลือแต่รากแก้ว เหลือแต่รากแก้วแล้วก็ แล้วก็ฝังลงไปใหม่ปลูกไปใหม่ครับ ก็ที่แรกตอนแรกก็นึกว่าจะตาย แต่ว่ายอดมาแล้วครับ แสดงว่ารากรากเดินได้ปกติแล้ว ครับต้นต้นนั้นก็เลยจะเฮ็ดแบบเดียวกันครับอันนี้คือต้นทดลองครับ นี่ฮะ บ่ตายครับยอดยอดยอดโผล่มาละอันนี้คือ ตัดรากที่มันนั่นเป็นรากปมออกมาเลยครับเหลือแต่รากแก้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปไปเฮ็ดครับผม นี่ฮะ บ่ตายครับ แต่กำลังจะโตต้นนี้ อันนี้ปลูกพร้อมกันครับ สี่ต้นห้าต้น กำลังงาม